มอบความบันเทิงและความระทึกขวัญให้กับผู้ชมได้ตามโจทย์ที่ตั้งเอาไว้ สร้างอุปสรรคให้กับตัวละครได้อย่างชาญฉลาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอันแสนพื้นฐานอย่างอาการบาดเจ็บของตัวละคร หรือกระทั่งการสร้างจุดพลิกผันที่น่าสนใจให้กับเหตุการณ์ในเรื่อง และปมดราม่าที่ส่งผลกับสภาพจิตใจและความสัมพันธ์ของพวกเขา แต่ข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดของภาพยนตร์ก็คือ อุปสรรคและเงื่อนไขของเรื่องถูกคลี่คลายได้อย่างง่ายดายครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ The Desperate Hour ฝ่าวิกฤต วิ่งหนีตาย เช้าวันหนึ่งนะครับ เอมี่ คุณแม่ลูกสองกำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่ในป่า เธอกลับได้รับแจ้งเหตุครับว่าในโรงเรียนของลูกชายเธอเกิดเหตุการณ์ยิงกราดกันขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัวเอมี่จึงต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วยชีวิตลูกชายของเธอให้ได้ ภาพยนตร์ระทึกขวัญที่ว่าด้วยเรื่องราวของการก่อวินาศกรรมหรือว่าการก่อการร้ายนั้น ถูกบอกเล่ามาแล้วหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจับเอาตัวละครหลักไปอยู่ท่ามกลางสถานการณ์คับขัน พร้อมกอบกู้โลกจากผู้ก่อการร้ายอย่างภาพยนตร์เรื่อง Die Hard Olympus Has Fallen และ White House Down หรือการถ่ายทอดเรื่องราวจากบุคคลที่เกี่ยวข้องจากวงนอกของสถานการณ์ อย่างภาพยนตร์ Call Center อย่าง The Call หรือว่า The Guilty ครับ ขณะที่ภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องล่าสุดอย่าง The Desperate Hour ฝ่าวิกฤตวิ่งหนีตาย ก็ได้นำเสนอมุมมองใหม่ ที่ว่าด้วยเรื่องราวของคนนอกที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ และพยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อไปให้ถึงจุดเกิดเหตุให้ได้นั่นเองครับ The Desperate Hour เดินหน้าเข้าเรื่องอย่างรวดเร็วนะครับ และก็ใช้เวลาไม่นานนัก ในการพาผู้ชมไปรู้จักกับตัวละครหลักอย่างเอมี่ พร้อมปูเงื่อนไขให้กับเธอ ด้วยการออกไปวิ่งจ็อกกิ้งยามเช้า พร้อมด้วยโทรศัพท์มือถือ1เครื่อง ซึ่งโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ในการแก้ปัญหาเพียงอย่างเดียวของเธอ ภาพยนตร์ก็สามารถสร้างอุปสรรคให้กับเอมี่ได้อย่างชาญฉลาดครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอันแสนพื้นฐานอย่างอาการบาดเจ็บของตัวละคร รวมไปถึงข้อจำกัดเรื่องเวลาและสถานที่ หรือกระทั่งการสร้างจุดพลิกผันที่น่าสนใจให้กับเหตุการณ์ในเรื่อง ทั้งในเชิงรูปคดีกับการตามหาคนร้าย และปมดราม่าของครอบครัวที่ส่งผลกับสภาพจิตใจและก็ความสัมพันธ์ของพวกเขา แต่ข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดก็คือ อุปสรรคและเงื่อนไขของภาพยนตร์นั้นถูกคลี่คลายได้อย่างง่ายดายมากๆครับ ไม่ว่าจะในแง่ของอาการบาดเจ็บที่ขาของตัวละคร ก็ไม่สามารถหยุดยั้งการวิ่งของเธอได้เลย ข้อจำกัดด้านเวลาของภาพยนตร์ก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ได้มากเท่าไหร่นัก และไม่ว่าเอมี่จะโทรศัพท์หาใครเพื่อขอความช่วยเหลือ ทุกตัวละครที่อยู่ปลายสาย ก็พร้อมจะยื่นมือเข้าช่วยเธออย่างไร้เหตุผล แม้ว่าบางสิ่งที่เธอขอร้องจะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายก็ตามครับ หากมองข้ามความบันเทิง และก็เพ่งเล็งไปที่บทภาพยนตร์โดยเฉพาะ The Desperate Hour ก็เต็มไปด้วยปัญหาและก็ขาดความสมเหตุสมผลเป็นอย่างมากนะครับ เริ่มตั้งแต่จุดแรกสุดของเหตุการณ์ อย่างการที่เอมี่ออกกำลังกายด้วยการวิ่งไปไกลจากบ้านจนหลงทางซะดื้อๆนะครับ อีกทั้งเธอยังเลือกจะวิ่งตรงไปยังโรงเรียนของลูกชาย แทนที่จะวิ่งกลับมาบ้านหรือไปสถานีตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือ ขณะที่ปมดราม่าของเรื่องก็ไม่ได้ถูกหยิบยกมาใช้ประโยชน์ และไม่ได้ส่งผลเชิงบวกกับเรื่องราวมากเท่าไหร่นัก ปัจจัยสำคัญข้อหนึ่งที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน และก็เป็นดาบสองคมสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆก็คือ การวาง character ของเอมี่ให้เป็นฮีโร่ของเรื่องราวครับ แทบทุกการตัดสินใจของตัวละครนั้นค่อนข้างก้ำกึ่งนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างการเป็นแม่ที่เป็นห่วงลูก จนยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยชีวิตเขา กับการยอมแหกกฎทุกอย่างของสังคม เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของตัวเอง สถานการณ์ที่ภาพยนตร์สร้างให้กับตัวละครนั้นเต็มไปด้วยการล้ำเส้น และท้าทายสามัญสำนึกของผู้ชมอยู่พอสมควรครับ ในขณะที่ภาพยนตร์นำเสนอภาพลักษณ์ของตัวละครให้ออกมาเป็นฮีโร่และไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากการล้ำเส้นของตัวเองเลยแม้แต่น้อย แต่หากมองในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเนี่ย การแทรกแซงการทำงานของเจ้าหน้าที่ ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้กลายเป็นโศกนาฏกรรมได้ในพริบตาครับ แต่ในขณะเดียวกันหากมองในมุมตรงข้าม ภาพยนตร์ก็สามารถแสดงให้เห็นถึงธาตุแท้ของความเป็นมนุษย์ ที่มักจะเห็นแก่ตัว ไร้จริยธรรม และยอมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคนที่ตัวเองรัก แม้ว่าบางการกระทำนั้นจะไม่สมควรเลียนแบบก็ตามครับ แต่สิ่งที่ The Desperate Hour ทำได้อย่างน่าชื่นชมก็คือ งานสร้างของภาพยนตร์ และก็การแสดงของ Naomi Watts ครับ มากันที่ส่วนแรกซึ่งก็คืองาน production นะครับ งานสร้างของหนังเนี่ยสามารถออกแบบภาพได้อย่างตอบโจทย์ กับการเนรมิตช็อตอันสวยงามเพื่อเน้นให้เห็นวิวทิวทัศน์ ก่อนที่จะเปลี่ยนโทนภาพเป็นภาพแนว shaky cam หรือว่าการถ่ายด้วยมุมกล้องที่สั่นไหวอยู่ตลอดเวลาเพื่อสร้างความระทึกขวัญนะครับ ขณะเดียวกันภาพยนตร์ก็ฉลาดในการสร้างสถานการณ์ขึ้น ภายใต้เงื่อนไขของโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวของตัวละครครับ อีกด้านหนึ่งก็คือนักแสดงนะครับ ซึ่งนักแสดงมากความสามารถอย่างนาโอมิ วัตส์ก็สามารถผลักดันตัวละครของเธอให้ไปไกลที่สุดเท่าที่บทภาพยนตร์จะส่งได้แล้วครับ รวมถึงยังสามารถถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครได้อย่างครบถ้วน ไม่มีตกหล่นแต่อย่างใดครับ โดยรวมแล้วนะครับ The Desperate Hour ฝ่าวิกฤต วิ่งหนีตาย เป็นภาพยนตร์ที่เน้นรับชมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ โดยหากตัดเรื่องความไม่สมเหตุสมผล และการกระทำที่ไม่ถูกไม่ควรบางอย่างของตัวละครออกไปเนี่ย ภาษาหนังที่ภาพยนตร์เลือกใช้ ก็สามารถมอบความบันเทิงและความระทึกขวัญให้กับผู้ชมได้ ตามโจทย์ที่หนังตั้งเอาไว้ครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง The Desperate Hour ฝ่าวิกฤตวิ่งหนีตายที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ เราไม่ควรรู้สึกผิดกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ภาพยนตร์เริ่มต้นด้วยการแนะนำตัวละครอย่างเอมี่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สูญเสียสามีไปจากอุบัติเหตุเมื่อราว1 ปีก่อนนะครับจากการสูญเสียดังกล่าวเนี่ยทำให้ความสัมพันธ์ของเธอและก็ลูกชายอย่างโนอาไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นักครับโดยโนอาเนี่ยเริ่มตีตัวออกห่างจากเอมี่ซึ่งแม้ว่าหนังจะไม่ได้บอกเล่าตรงๆนะครับว่าเอมี่เนี่ยมีส่วนกับอุบัติเหตุครั้งดังกล่าวหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามเอมี่อาจจะไม่สามารถรับมือกับการสูญเสียได้ดีมากพอครับจากที่คนจะจับมือกันก้าวผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายกลับกลายเป็นว่าเธอและโนอาต้องเหินห่างกันมากขึ้นแทนครับ เช้าวันเกิดเหตุนะครับเอมี่พยายามปลุกโนอาให้ไปโรงเรียนขณะที่โนอาก็ได้บอกกับแม่ของเขาครับว่าเขาไม่สบายและก็ไม่อยากจะไปโรงเรียนครับแต่หลังจากที่เอมี่ออกไปวิ่งโนอากลับตัดสินใจออกไปโรงเรียนอยู่ดีนะครับอันนำมาซึ่งการที่โนอาเนี่ยต้องไปตกอยู่ในสถานการณ์อันเลวร้ายเมื่อมีผู้ก่อการร้ายพร้อมอาวุธครบมือบุกกราดยิงเด็กๆในโรงเรียนในเช้าวันดังกล่าวครับ นอกจากการพยายามช่วยเหลือโนอาอย่างสุดความสามารถแล้วเนี่ยเอมี่ก็กลับรู้สึกผิดกับตัวเองไปพร้อมกันด้วยครับเอมี่นั้นคิดว่าหากเธอไม่บังคับโนอาให้ไปโรงเรียนในเช้าวันนั้นเนี่ยโนอาก็คงจะนอนอยู่บ้านและก็ไม่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์รุนแรงทั้งหมดนั้นครับแต่ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรสิ่งที่เอมี่ไม่ควรทำก็คือการโทษตัวเองครับเพราะว่าการที่แม่สักคนหนึ่งเนี่ยพยายามปลุกลูกชายของเธอให้ไปโรงเรียนมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับและแน่นอนครับว่าไม่มีใครในโลกที่สามารถล่วงรู้อนาคตได้เอมี่ไม่มีวันรู้ครับว่าเช้าวันนั้นจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นซึ่งการที่เธอรู้สึกผิดมันก็ไม่ได้ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นเลยแต่อย่างใดครับ เช่นเดียวกันกับโนอาครับเขาไม่ได้โกรธเอมี่เลยแม้แต่น้อยในทางกลับกันนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้ยังช่วยบรรเทาความขุ่นเคืองใจที่เขามีต่อแม่ลงไปในเวลาเดียวกันอีกด้วยดังนั้นสิ่งที่ภาพยนตร์ต้องการจะบอกเราก็คือเราควรจะโฟกัสกับปัจจุบันให้มากที่สุดไม่ว่าจะในเรื่องอะไรก็ตาม ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่5คะแนนครับ อย่างที่บอกไปในช่วงรีวิวครับว่าบทภาพยนตร์นั้นชาญฉลาดในการหยิบมุมมองใหม่ๆมาเล่าแล้วก็สร้างความระทึกขวัญให้กับเรื่องราวได้ดีนะครับแต่น่าเสียดายครับที่อุปสรรคต่างๆมันไม่ได้สร้างความยากลำบากให้กับตัวละครเท่าไหร่นักหลายเหตุการณ์คลี่คลายอย่างง่ายๆและก็จบลงอย่างรวดเร็วนะครับอีกทั้งดราม่าที่ใส่เข้ามาในเรื่องยังขาดน้ำหนักและก็เหตุผลที่ดีจนกลายเป็นการเสียน้ำตาอย่างฟุ่มเฟือยของตัวละครในเรื่องครับ ส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ งาน production ของภาพยนตร์มีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับในการสร้างความระทึกขวัญให้กับผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นงานด้านภาพกับการเลือกใช้สไตล์ shaky cam ซึ่งผมได้เล่าไปในรีวิวแล้วนะครับ ซึ่งมันก็เข้ากับการตัดต่อ และก็เพลงประกอบที่เน้นความเร้าอารมณ์ของภาพยนตร์มากๆ เรียกได้ว่าถ้างาน production ของภาพยนตร์ drop ลงกว่านี้เนี่ย The Desperate Hour ก็อาจจะจืดลงไปพอสมควรครับ ส่วนของนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ นักแสดงสาวอย่าง Naomi Watts แบกหนังทั้งเรื่องเอาไว้คนเดียวจริงๆนะครับ โดยเธอยังคงยอดเยี่ยมกับการถ่ายทอดอารมณ์และก็ความรู้สึกของตัวละคร พร้อมกับดึงผู้ชมให้เกาะติดกับเธอได้อยู่ตลอดทั้งเรื่อง ข้อคิดที่ได้ผมให้ไว้ที่ 5 คะแนนครับ ประเด็นที่หนังพูดถึงไม่ได้ใหม่หรือว่าน่าสนใจอะไรมากมายนัก เมื่อผสมรวมกับวิธีการนำเสนอที่ค่อนข้างผิดที่ผิดทาง แล้วก็จับยัดข้อคิดมากจนเกินพอดีเนี่ย จึงทำให้ประเด็นที่หนังต้องการจะบอกเล่าพร่าเลือนและก็ไม่น่าจดจำเท่าที่ควรครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ แม้บทหนังจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ต้องยอมรับตามตรงนะครับว่า หนังสามารถสร้างความบันเทิงได้ดีทีเดียวครับ เรียกได้ว่าถ้าผู้ชมท่านไหนเนี่ยสามารถมองข้ามความไม่สมเหตุสมผลของเรื่องราวไปได้ ก็น่าจะสามารถสนุกกับหนังได้ไม่ยากเลยครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง The Desperate Hour ฝ่าวิกฤตวิ่งหนีตาย ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 6.4 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Desperate Hour ฝ่าวิกฤตวิ่งหนีตาย ภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องล่าสุดจาก Naomi Watts นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าทุกท่านจะฟังผมอยู่บน Facebook Apple Podcast Spotify หรือว่า YouTube Channel นะครับ รวมถึงทุกท่านเนี่ยสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE นะครับ ทุกท่านสามารถค้นคำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ